ขอเชิญคณะกรรมการ รับชม วิดีทัศน์ สรุปผลการปฏิบัติงานของนางสาวรสรินทร์ กมุทชาติ ครูกศน.ตำบลโพนแพง อำเภอม่วงสามสิบ จังหวัดอุบลราชธานี ข้อมูลทั่วไปของผู้รับการประเมิน ชื่อ นางสาวรสรินทร์ กมุทชาติ ตำแหน่ง ครูกศน.ตำบลโพนแพง ระยะเวลาการปฏิบัติงาน ตำแหน่งครูกศน.ตำบลโพนแพง หนึ่งปี หก เดือน ตัวชี้วัดที่หนึ่ง จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ ดี เอ็ม ไอ เอส ในการปฏิบัติงานประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไตรมาสที่ หนึ่ง-สอง มีการดำเนินรายงานฐานข้อมูลเพื่อบริหารจัดการ ดี เอ็ม ไอ เอส ข้อมูลพื้นฐานครบทุกรายการ และมีการจัดทำแผนปฏิบัติการ กศน.ตำบล ในระบบฐานข้อมูลเพื่อบริหารจัดการ ดี เอ็ม ไอ เอส ครบถ้วนทั้ง สิบสอง รายการ ตัวชี้วัดที่สอง ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการ กศน.ตำบลโพนแพง สอดคล้องกับแผนปฏิบัติราชการของกศน.อำเภอม่วงสามสิบ มีความถูกต้องครบถ้วนของข้อมูลที่บรรลุผลตามค่าเป้าหมายที่กำหนดไว้ มีการนำแผนไปสู่การปฏิบัติและดำเนินการตามที่กำหนด ตัวชี้วัดที่สาม จำนวนความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน บรรลุเป้าหมาย สิบเจ็ด รายการ ตัวชี้วัดที่สี่ ร้อยละของผู้จบหลักสูตร การศึกษาขั้นพื้นฐาน จำนวนผู้จบหลักสูตร การศึกษาขั้นพื้นฐานที่ลงทะเบียนสี่ภาคเรียน ในภาคเรียนที่สองทับสองห้าหกสอง ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ลงทะเบียนสี่ภาคเรียน สิบ คน ผู้จบหลักสูตร สิบ คน คิดเป็นร้อยละร้อย มัธยมศึกษาตอนปลาย ผู้ลงทะเบียนสี่ภาคเรียน ห้า คน ผู้จบหลักสูตร หนึ่ง คน คิดเป็นร้อยละสิบ รวมทั้งสิ้น คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบสามจุดสามสาม ตัวชี้วัดที่ห้า ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาค กศน.ตำบลโพนแพง มีจำนวนนักศึกษาที่ลงทะเบียนเฉพาะรายวิชาบังคับในภาคเรียนปัจจุบัน เทียบกับจำนวนผู้เข้าสอบปลายภาค คิดเป็นร้อยละ แปดสิบหกจุดหกหก ตัวชี้วัดที่ หก ร้อยละของจำนวนผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ในวิชาบังคับทุกรายวิชา มีนักศึกษาที่ลงทะเบียนในรายวิชาบังคับทั้งสามระดับ หนึ่งร้อยหกสิบ คน เข้าสอบ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง คน คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบหกจุดสองห้า ตัวชี้วัดที่ เจ็ด จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องเมื่อเทียบกับเป้าหมาย ค่าเป้าหมายตามแผน จำนวน สามสิบสาม คน ผลการดำเนินงาน จำนวน เจ็ดสิบ คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดสี่แปด ตัวชี้วัดที่ แปด ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเทียบกับเป้าหมาย มีเป้าหมายตามแผนการดำเนินการร่วมทุกกิจกรรม จำนวน สามสิบสาม คน ผลการดำเนินงาน จำนวน เจ็ดสิบ คน มีผลการนำความรู้ไปใช้ คิดเป็นร้อยละร้อย ตัวชี้วัดที่ เก้า จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย มีเป้าหมายตามแผนรวมทั้งสิ้น สี่ กิจกรรม จำนวน หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ คน มีผลการดำเนินงาน หนึ่งพันสามร้อยหกสิบแปด คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อยจุดห้าแปด ตัวชี้วัดที่ สิบ จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชน กศน.ตำบลโพนแพง มีแหล่งเรียนรู้จำนวนสองแห่งคือ หนึ่ง แหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง สวนเห็ด หมู่แปด บ้านสมบูรณ์ ตำบลโพนแพง สอง แหล่งเรียนรู้ด้านการทอเสื่อกก แปรรูปผลิตภัณฑ์ สานหัตถกรรม หมู่แปด บ้านสมบูรณ์ ตำบลโพนแพง มีการบริการให้กับนักศึกษาและประชาชนทั่วไปในตำบลโพนแพง ตัวชี้วัดที่ สิบเอ็ด ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน กศน.ตำบลโพนแพง มีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน การเข้าร่วมกิจกรรม การเข้าร่วมประชุม การจัดกิจกรรมร่วมกัน การสนับสนุนทรัพยากร อาทิเช่น โครงการเศรษฐกิจพอเพียง สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน โดยนางวิไลลักษณ์สุขดี ผู้นำชุมชนหมู่สิบ เป็นวิทยากรให้ความรู้ พร้อมสถานที่อบรม การใช้สนามสอบกลางภาค โรงเรียนบ้านโพนแพง การทำหน้ากากอนามัย ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลโพนแพง การได้รับงบประมาณ สนับสนุน ปรับปรุง ศูนย์การเรียนชุมชน จากผู้นำชุมชน และชาวบ้าน หมู่เจ็ด ตำบลโพนแพง ตัวชี้วัดที่ สิบสอง จำนวนงานตามนโยบาย เร่งด่วน หรืองานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย มีการปฏิบัติงานตามนโยบายเร่งด่วน ตามจุดเน้นยุทธศาสตร์ กศน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน สิบ ภาระงาน และงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย สอง ภาระงาน ตัวชี้วัดที่ สิบสาม ระดับความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice การติดตามผู้เรียนเชิงรุก ผ่านทางโซเชียลมีเดีย และการเยี่ยมบ้านนักศึกษา การเพิ่มจำนวนผู้เข้าสอบปลายภาค และเพิ่มผลสัมฤทธิ์ผู้เรียน ข้าพเจ้านางสาวรสลิน กมุทชาติ ขอขอบคุณคณะกรรมการเป็นอย่างสูงที่มาประเมินและแนะนำเพื่อพัฒนากศน.ตำบลโพนแพงต่อไป